นะก็วันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่งอาการนะครับ ก็ตัวนี้เป็น iPhone XS Max ลูกค้าแจ้งว่าใช้งานอยู่ดีๆ เครื่องร้อนแล้วก็ดับไป พอทางร้านนะครับได้ตรวจเช็คนะครับ มีการเสียบสายชาร์จ ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้มีการแกะเช็คคร่าวๆแล้วนะครับ พบว่าตัวเมนบอร์ดช็อตนะ เนี่ยนะครับ เสียบไม่มีการตอบสนอง มีการแกะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคำว่าบอร์ดช็อตมันเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้คือ supply นะครับ เป็นแหล่งจ่ายไฟ โดยปกตินะครับ ถ้าเสียบสาย supply เข้าไปนะครับ ตัวกระแสด้านล่างนะครับ จะอยู่ที่ศูนย์เหมือนเดิม แล้วกด on นะครับ กระแสถึงจะขึ้น แต่เครื่องนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ กระแสขึ้นเลย แบบนี้เขาเรียกว่าลักษณะตัวบอร์ดช็อตต้องซ่อมที่ตัวบอร์ดเท่านั้น ถ้าจุดเสียไม่ซ้ำซ้อน XS Max ใช้เวลาซ่อมประมาณ 1-3 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับอาการเสีย ก็เดี๋ยวเราไปดูหลังทำเสร็จนะครับ ครับ ก็ทางร้านนะครับจากการซ่อมตัวเมนบอร์ดเดิมให้เรียบร้อยนะครับ ก็เครื่องเปิดติดปกติแล้วนะครับ test ฟังก์ชันพื้นฐานใช้งานได้ครบหมดนะครับ ก็ตัวนี้เป็นตัวบอร์ดช็อตสามารถซ่อมบอร์ดเดิมได้อยู่ ก็ถ้าลูกค้ามีอาการประมาณนี้สนใจก็ติดต่อทางร้านได้เลย ยังไงนะครับ ฝากลูกค้านะครับ กดติดตามกดหัวใจด้วย